ในที่สุดก็เปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้ว New BMW R20 Cruiser สองพันยี่สิบหก Cruiser สไตล์ยุโรปจากค่ายใบพัดสีฟ้า ที่หลายคนรอคอยกันมานาน และตอนนี้มันได้กลับมาในรูปแบบที่หรูหรา ดุดันและเต็มไปด้วยเทคโนโลยีล้ำยุคแบบที่ไม่เคยมีมาก่อน BMW Motorrad กำลังเดินหน้าสู่ตลาด Cruiser อย่างจริงจัง และ R ยี่สิบ Cruiser คันนี้คือคำตอบที่ชัดเจนที่สุดของพวกเขา หลังจากประสบความสำเร็จกับตระกูล อาร์ สิบแปด ที่สร้างความประทับใจให้แฟนๆทั่วโลกตอนนี้ BMW ก้าวไปอีกขั้นด้วย อาร์ ยี่สิบ ที่ผสมผสานระหว่างความคลาสสิกแบบโอสคูลกับความล้ำของยุคใหม่ได้อย่างลงตัวที่สุด ดีไซน์ของ R ยี่สิบ Cruiser ปี สองพันยี่สิบหก มาในแนว Modern Heritage ที่ยังคงโครงสร้างของเครื่องยนต์บ็อกเซอร์แบบดั้งเดิมเอาไว้ แต่เพิ่มเส้นสายที่คมและดุดันมากขึ้น ตั้งแต่ถังน้ำมันขนาดใหญ่ทรง slope ที่ดูแข็งแรง ตัวเฟรมเปลโลหะสีเงินขัดเงาไปจนถึงเบาะหนังแท้ทรงเตี้ยที่ออกแบบให้เข้ากับสไตล์ cruiser สุดหรู ไฟหน้าเลดทรงกลมพร้อมวงแหวน Daylight Signature ของ BMW ที่เป็นเอกลักษณ์ดูแล้วให้ความรู้สึกหรูหราและทรงพลังในเวลาเดียวกัน เครื่องยนต์ของ อาร์ ยี่สิบ คือหัวใจสำคัญที่ทำให้โลกต้องหันมามอง มันคือเครื่องยนต์ Boxer Twin ขนาด สองพัน ซีซี ที่ถูกพัฒนาใหม่หมดให้กำลังมากกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ แรงม้า และแรงบิดทะลุ หนึ่งร้อยแปดสิบ นิวตันเมตร แรงดึงมหาศาลตั้งแต่รอบต่ำจนถึงรอบสูง เสียงเครื่องยนต์ต่ำหนักแน่นและเป็นเอกลักษณ์แบบ BMW Boxer ที่ไม่มีใครเลียนแบบได้ ระบบเกียร์ หก สปีดพร้อมเพลาขับแบบ shaft drive ถูกออกแบบมาให้ส่งกำลังอย่างนุ่มนวลและแม่นยำ ซึ่งถือเป็นเอกลักษณ์ของ BMW ที่ cruiser สัญชาติอื่นไม่สามารถเทียบได้ ความรู้สึกในการขับขี่เรียบแต่แน่น เหมาะทั้งสำหรับการเดินทางไกลและการขับชิลในเมือง ระบบคลัตช์ใหม่แบบ Assist and Slipper Clutch ช่วยลดแรงกระชากเมื่อเปลี่ยนเกียร์ลง และเพิ่มความนุ่มนวลให้กับการขับขี่ในทุกสถานการณ์ ระบบกันสะเทือนของ อาร์ ยี่สิบ เป็นอีกหนึ่งจุดเด่นที่ BMW ภูมิใจด้านหน้าใช้โช้คหัวกลับ Upside Down ของมาโซชิขนาดใหญ่ที่ให้การทรงตัวดีเยี่ยม ส่วนด้านหลังใช้โช้คเดี่ยวพร้อมระบบปรับอัตโนมัติ Dynamic อี เอส เอ ที่สามารถปรับความแข็งและความสูงของช่วงล่างตามสภาพถนนได้ทันทีโดยอัตโนมัติ มั่นใจได้ทั้งบนถนนเรียบและเส้นทางที่ขรุขระ ในส่วนของระบบเบรก BMW จัดเต็มด้วยดิสเบรกคู่หน้าขนาดใหญ่ พร้อมคาลิเปอร์ Brembo สี่ลูกสูบ และระบบ Cornering เอ บี เอส Pro ที่ช่วยให้หยุดได้อย่างมั่นคงแม้เข้าโค้งที่ความเร็วสูง เพิ่มความปลอดภัยขั้นสุดสำหรับการเดินทางไกลแบบทัวริง ด้านเทคโนโลยีแน่นอนว่าจัดเต็มตามสไตล์ BMW Motorrad R ยี่สิบ มาพร้อมหน้าจอแสดงผลแบบ ที เอฟ ที ขนาด หกจุดห้า นิ้วเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนผ่านระบบ BMW Connected Drive ได้อย่างเต็มรูปแบบแสดงข้อมูล จี พี เอส การโทร เพลงและสถานะรถได้ครบถ้วนมีระบบ Riding Modes ให้เลือก สี่ โหมดได้แก่ Road Rain Dynamic และ Custom ที่ผู้ขับสามารถตั้งค่าการตอบสนองของเครื่องยนต์ ระบบ Traction Control และ เอ บี เอส ได้เอง